สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และเด็กๆชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม ที่น่ารักทุกคนค่ะ มาพบกับคุณครูส้มนะคะ ในกิจกรรม หนูน้อยนักอนุรักษ์พลังงานค่ะ เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ทางโรงเรียนส่งเสริมให้เด็กๆรู้จักการคัดแยกขยะค่ะ แล้วก็รู้จักทิ้งขยะให้เป็นที่นะคะ พอพูดถึง การคัดแยกขยะแล้วทำให้ครูส้มนะคะ นึกขึ้นได้ค่ะ ว่าวันนี้จะมาชวนเด็กๆนะคะ ทบทวนเรื่องเกี่ยวกับสีของถังขยะกันค่ะ เอ๊ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าสีของถังขยะมีสีอะไรบ้าง ติ๊กตัก ติ๊กตัก ใช่แล้วค่ะ มีสีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง และสีแดงค่ะ สีของถังขยะนะคะ มีความแตกต่างกันค่ะ
คุณครูส้มจะพาเด็กๆไปรู้จักสีของถังขยะแต่ละสี ว่ามีความหมายว่าอย่างไรค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ สีน้ำเงินคือขยะทั่วไปที่ย่อยสลายไม่ได้ เช่น หลอดพลาสติก พลาสติกใส่อาหาร ถุงขนม โฟม และถุงพลาสติกค่ะ สีเหลือง คือขยะรีไซเคิล เป็นขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ เช่น กระดาษ ขวดพลาสติก และแก้วค่ะ สีเขียวคือขยะเปียก ขยะที่สามารถย่อยสลายได้ สามารถนำมาทำปุ๋ยหมักค่ะ เช่น ผัก ผลไม้ และเศษใบไม้ค่ะ ถังขยะใบสุดท้ายค่ะ คือสีแดง เป็นขยะอันตราย มีสารปนเปื้อน เช่น กระป๋องสี ขวดสเปรย์ ยาฆ่าแมลง และแบตเตอรี่ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆสามารถทำจุดคัดแยกขยะที่บ้านได้นะคะ โดยแยกประเภทของขยะอย่างง่ายๆ เช่น ขวดพลาสติก กระดาษ อลูมิเนียม หรือขวดแก้วนะคะ ขยะที่เด็กๆคัดแยกแล้วสามารถนำไปขายได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ ไว้พบกับสาระดีๆของกิจกรรมหนูน้อยนักอนุรักษ์พลังงานนะคะ ครูส้มขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย